ถ้ามีคนถามว่าแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงที่จะอยู่บนเส้นทาง ของพุทธะ สองพันหกร้อย ปีที่ท่านบอกเอาไว้จริงๆครูชี่ก็ขอบอกว่า มันมีวิธีอยู่ก็คือ ให้เพื่อนๆเนี่ยประพฤติตนเป็นฆราวาสชั้นเลิศ ฆราวาสชั้นเลิศเพื่อนๆหมายถึงฆราวาสก็คือคนทั่วไปเนี่ยแหละชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปเนี่ยแหละไม่ต้องไปบวช เป็นฆราวาสเนี่ยแหละปกติทั่วไปแต่แต่เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ สี่ข้อที่ครูชี่จะบอกเนี่ยเพื่อนๆจะกลายเป็นฆราวาสชั้นเลิศขึ้นมาทันทีก็คือไม่ใช่คนไม่ใช่ฆราวาสธรรมดาเพื่อนๆก็คืออะไรสี่ข้อนั้นก็คืออะไรหนึ่งพุทธะบอกว่า ให้เราหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด อ่าอันนี้ก็คือทำมาหากินโดยไม่เอาอะไรไม่เอาเป็นเอาตายกับอะไรมากมายก็คือไม่เครียดใช่ไหมสุขภาพจะได้ดีสอง ดูแลตนให้มีความสุขอิ่มหนำ อ่าเห็นไหมพุทธะไม่ได้บอกว่าให้ทรมานตัวเองก็คือเราก็ใช้ชีวิตเราเป็นปกตินี่แหละแล้วก็คือดูแลสุขภาพดูแล ทำตนให้เป็นสุขใช่ไหม สามคืออะไรแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญก็คือรู้จักทำบุญทำทานซะบ้างนะก็คือตรงนี้ก็คือสิ่งที่คนไทยทำอยู่ทั่วไป สี่ ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงในโภคทรัพย์ มีปกติเห็นโทษแต่ก็ใช้โภคทรัพย์นั้นอยู่ก็คืออะไรก็คือไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านั้น